นะครับ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดู <coughs> เดี๋ยวผมวัดอุณหภูมิให้ดูนะครับ เดี๋ยวล็อกอันนี้ก่อน นี่ครับผมเปิดที่ สิบเจ็ด องศานะ แล้วอุณหภูมิลดมาเหลือที่ สิบสี่ องศานะครับ ถือว่าเย็นปกติแล้ว โอเคครับ ครับลมออกเย็นปกติ สิบสาม องศา เปิดที่ สิบเจ็ด องศานะครับ แต่ สิบสาม องศาที่มิเตอร์ ถือว่าโอเคครับ